เจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งพระพุทธปฏิมากร พระพุทธชินราช พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อเป็นพระประธาน ประจำในอุโบสถหลังนี้ ขอพระสงฆ์ จงรับไว้ ซึ่งพระพุทธปฏิมากร พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ประจำไว้ในอุโบสถหลังนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แห่งพระพุทธศาสนา และศาสนทายาททั้งหลาย และเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย